สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีสมาชิกกับทางช่องเรานะครับ ผมเนาะที่สนับสนุน support กันตลอดมานะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของคลิปนะครับคำเตือนเหมือนเดิมนะครับ ให้รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ หรือรับชมเพื่อ ความ มงคลเท่านั้นนะครับ ตัวเลขเป็นเลขมงคลนะครับ ไม่ใช่เลขสูตร ไม่มีสูตรให้ ไม่มีสูตรแจก และไม่มีการทำสูตรใดๆให้ดูทั้งสิ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุนการพนันนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ ตัวเลขทั้งหมด เป็นเลขมงคลและการวิเคราะห์ก็เป็นความเห็นส่วนบุคคลนะครับ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเลยนะครับ เนาะ ก็สำหรับ ถ้าใครชอบนะครับ คลิปแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นการวิเคราะห์นะครับ เลขมงคลของฮานอยนะครับ ของ เวียดนามนั่นเองนะครับ เป็นประจำวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ สิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับผมเนาะ ปี หกห้า นะครับ ก่อนที่จะไปฟังวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ เรามาดูของวันที่ สามสิบ นะครับ ที่ได้บอกไว้มันจะมีตัวไหนมาบ้างนะครับ ตัวไหนมาตัวไหนไม่มานะครับ โอเค นะครับ สำหรับนะครับ ผู้ที่สนับสนุนสนับสนุนนะครับ ที่สมัครเป็นสมาชิกนะครับ ในโพสต์ชุมชนนะครับ ก็มาเหมือนเดิมนะครับ ผมพิกัด สาม ตัวมาในส่วนตัวรองกับตัวเด่นนั่นแหละนะครับ แต่ตัวรองมาเยอะนะครับ มาทุกรอบครับ วันนี้ตัวรองมาทุกรอบ ก็น่าจะรู้ว่าตัวรองคือตัวไหนแล้วนะครับ ถ้าบอกมาทุกรอบนะครับ ทีนี้มาดูกันตั้งแต่รอบแรกเวลาแรกกันเลยนะครับ สี่โมงนะครับ สี่โมงก็คือ ศูนย์ สอง ศูนย์ นะครับ ห้า สี่ นะครับ อ้าว เรียบร้อยครับ เป็นไงบ้างนะครับ ใครที่ได้ฟังผมพูดไหมครับ ห้า สี่ เห็นไหมครับ สองวันไหมนะครับ สองวันไหมครับผมนะครับ วันก่อนไม่มานะครับ วันนู้นมานะครับ ห้าสี่ กับ เก้าห้า มาบ่อยมาก ผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าใช้สังเกตนะครับ และก็ ตัวเลขเนี่ย มันจะมาเป็นคู่ มีจุดสังเกตอีกนะครับ ห้าสี่ มาสองวันแล้วนะ พรุ่งนี้น่าจะไม่มา ห้าสี่ สี่สอง มาสองวันแล้ววันนี้เลยไม่มา เห็นไหมครับ เห็นไหม เหมือนที่ผมพูดจริงๆอ่ะนะครับ แล้วก็ เก้าแปด ก็มาสองครั้งแล้วไม่มา เนี่ยนะครับ มาดูรอบต่อมาครับ ฉะนั้นนะครับ รอบต่อมาก็จะมี สอง ศูนย์ ห้า และ สี่ สอง ศูนย์ ห้า และ สี่ ใช่ไหมครับ แต่นะครับใน ไอเนี้ยนะครับของ ที่เป็นสมาชิกนะครับที่โพสต์ผมโพสต์พิเศษให้นะครับสี่โมงครึ่งผมจะโพสต์ให้ก็จะมีแค่ สองกับสี่แล้วก็มีเก้าเพิ่มมาตัวหนึ่ง นะครับทีนี้มาดูรอบต่อมาครับ สอง สาม สาม สอง หนึ่งครับสองมากเลยครับ นะครับ นี่ครับ แล้วก็สองในกลุ่มสมาชิกในในในช่องของโพสต์ชุมชนก็มีนะครับสอง นะครับและที่สำคัญครับ องค์ประกอบของชุดนี้นะครับ นี่ไงครับ เบิ้ลหลังครับผมบอกแล้วเบิ้ลหลังหาม นะครับ ทีนี้มาดูของหกโมงบ้าง นะครับ หกโมงบ้าง ห้าหนึ่งสองเอาอีกแล้วตัวเดิมเห็นไหมครับ พรุ่งนี้หนึ่งสองสองหนึ่งไม่น่ามานะครับ ห้าหนึ่งสอง นะครับ อืมออกตัวเดิมหมดแล้วผมไม่ได้ใส่ไม่มีหนึ่งสองมาให้นะครับแล้วก็สามห้า นะครับเป็นไงครับห้า นี่แล้วก็สอง เห็นไหมครับ นี่ตัวตัวที่ผมให้ก็มีสอง สี่ เก้าเห็นไหม ก็จะมีสองถ้าพูดถึงถ้าตามที่ ดักอะนะครับก็มีห้ามา นี่ครับ นะครับสองมันก็ยังมาให้ เหมือนเดิม นะครับเหลือแค่ศูนย์กับสี่ที่ยังไม่มานะครับทีนี้มาดูทุ่มหนึ่งนะครับ ศูนย์ เจ็ด สอง หก หก นะครับยังมาเบิ้ลให้อีกนะที่ผมบอกนะครับ เจ็ด สองครับสองมากเลยครับ เจ็ด สอง นี่ครับ ยังไงครับ สองมาทุกรอบเลยครับ ถ้าถ้าแถมมานี่อีกก็มีอีกเนี่ย นะครับถ้ารวมหลักร้อย นะครับในโพสต์ของชุมชนนะครับก็จะมีสองแต่สองไปในส่วนของตัวรอง นะครับวันนี้ก็มา มากดอยู่ตัวนี้นะครับมาทับอยู่เลขสองเลยตัวสุดท้ายนะครับพวกนี้ไม่มาต้องขอโทษด้วยนะครับมันเป็นเลขมงคลอย่างว่านะครับวันที่มันมาเยอะมันก็เยอะจริงนะครับอย่างนี้ นะครับวันที่มันมาแค่นี้มันก็จะมาแบบนี้ผมว่าแล้วนะครับถ้าไม่ตัวไหนตัวหนึ่งจะมาหลายหลายรอบสองอ่ะมาทุกรอบเลย นะครับสองมาทุกรอบเลยนะครับทีนี้มาดูของวันพรุ่งนี้นะครับ สองหกศูนย์นะครับ อันนี้ไม่ใช่ร้อยกว่านะ มันงวดที่สองร้อยกว่าแล้วนะครับ สองร้อยหกสิบนะครับ วันที่สองร้อยหกสิบนะครับ <coughs> เจ็ด สอง สี่ แปด แปดห่างไป ไม่ ไม่มาหลายวันแล้วเนาะ แปด เมื่อวานก็ วัน เมื่อวานมาแค่ตัวเด่นนะครับ น่าจะมานะพรุ่งนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วิธีดัก เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดแปด สองหนึ่งมาแล้ว สองหนึ่ง สองสาม สองสี่ สองห้า สี่สองห้า สองสาม อืม สี่ เดี๋ยวนะ สี่หนึ่งไม่ค่อยมา สี่ห้าไปอีก จะมาวันที่สามไหม สี่แปด สี่เก้า แปดเก้ามาบ่อยครับ แปดสอง แปดห้า สี่สองเจ็ด สี่สองแปด สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดเก้า เจ็ดแปดเก้า เหมือนเดิมนะครับ ให้สังเกตนะครับรอบสี่โมงนะครับหลักหน่วยหลักสิบบนแล้วก็หลักหน่วยหลักสิบล่าง นะครับนำมาพิกัดใส่พวกนี้ นะครับนำมาพิกัดใส่ใส่ตัวที่ผมมีมาดูซิมันมีตัวไหนนะครับเหมือนเมื่อวานศูนย์ สอง ห้า สี่มีตัวไหนบ้างครับสองกับสี่เด้ง นะครับมายับไหมนะพรุ่งนี้ก็ ลักษณะคล้ายๆกันนะครับเหมือนกันก็ว่าได้นะครับ ย้ำว่านะครับนี่เป็นเลขมงคลนะครับก็นำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลเท่านั้น นะครับเนาะก็โปรดใช้วิจารณญาณด้วยนะครับก็ขอให้ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง นะครับโชคดีทุกคนทุกท่านนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านนะครับขอให้โชคดีขอบพระคุณและสวัสดีครับ